ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
แอนดี้ โรเบิร์ตสันยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองกับลิเวอร์พูล หลังจากดีลย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดล่มในช่วงซัมเมอร์นี้ การที่โรเบิร์ตสันกลายเป็นเป้าหมายหลักของแอตเลติโกถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ โดยเจ้าตัวเองก็ต้องทบทวนอนาคตอย่างจริงจัง เนื่องจากเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงปีเดียว เมื่อการมาของมิลอส เคอร์เคสได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ โรเบิร์ตสันจึงมีแนวโน้มจะหลุดจากตำแหน่งตัวจริง ซึ่งทำให้เขาต้องชั่งใจมากขึ้นหลังจากรับบทแบ็กซ้ายตัวจริงมาแล้วถึง 7 ฤดูกาลเต็ม ก่อนหน้านี้ได้มีรายงานว่าแอตเลติโกตั้งใจจะจ่ายค่าตัวแค่เพียง 5 ล้านยูโร หรือประมาณ 4.3 ล้านปอนด์ หรืออาจไม่จ่ายเลยด้วยซ้ำ แต่ลิเวอร์พูลก็ยืนกรานไม่ยอมปล่อยในราคานั้น และสุดท้ายทีมจากสเปนก็หันไปคว้าตัวมาเตโอ รุเจรีแทน โดยโรมาโน่เขียนในคอลัมน์ของ Caught Offside ว่า ก่อนหน้านี้มีโอกาสจริงๆ ที่จะย้ายไปแอตเลติโกมาดริด แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลไม่ต้องการปล่อยเขาไปแบบฟรีๆ ตอนนี้มีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจ และต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะโรเบิร์ตสันเองยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนว่าอยากทำอะไร เขาไม่เคยตอบตกลงขั้นสุดท้ายกับแอตเลติโกเพื่อเป็นการเคารพลิเวอร์พูล และคาดว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องอนาคตในเร็วๆนี้ แม้ยังไม่ชัดเจนว่าสโมสรใดบ้างที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของโรเบิร์ตสัน แต่ก็ยังเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวยังไม่อยากรับบทตัวสำรองในปีสุดท้ายของสัญญา ลิเวอร์พูลเองรู้ดีว่าต้องปล่อยแบ็กซ้ายออกไปหนึ่งคนในซัมเมอร์นี้ เพราะการมีผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันถึง 3 คน เป็นสิ่งที่ไม่สามารถรักษาไว้ได้ โดยเฉพาะเมื่ออาร์เนอร์ ชลอตชื่นชอบการมีขุมกำลังขนาดเล็ก และต้องการเคลียร์โควต้านักเตะที่ไม่ใช่โฮมโกรนด้วย ทางสโมสรดูเหมือนจะอยากเก็บโรเบิร์ตสันไว้มากกว่าคอสตาส ซิมิคาส เนื่องจากสามารถใช้ประสบการณ์ของแข้งวัย 31 ปี เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเคอร์เคสวัย 21 ปีได้ ในทางกลับกัน การปล่อยซิมิคาสออกจากทีมก็ดูจะคุ้มค่ามากกว่า เพราะเขายังเหลือสัญญาอีก 2 ปี ซึ่งอาจขายได้ราคาดีกว่า และยังเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลใช้ประโยชน์จากโรเบิร์ตสันในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตาม สโมสรเองก็พร้อมจะเคารพการตัดสินใจของโรเบิร์ตสัน หากเขาเลือกที่จะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่รับใช้สโมสรอย่างภักดี นับตั้งแต่ย้ายมาจากฮัลซิตี้ในปี 2017 โดยค่าตัวเพียง 8 ล้านปอนด์ ทั้งหมดนี้จึงเป็นโจทย์ที่ริชาร์ด ฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ต้องจัดการให้ลงตัว ซึ่งคาดว่าจะลากยาวไปจนถึงช่วงปรีซีซั่น โดยนักเตะจะกลับมารายงานตัวที่ศูนย์ฝึก AXA ภายในสัปดาห์หน้า และทางสโมสรก็คาดหวังว่าจะได้รับคำตอบจากโรเบิร์ตสันก่อนถึงเวลานั้น ตำแหน่งของโดมินิก โซบอสไล ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาจถูกท้าทายจากการมาถึงของฟลอเรียน เวียส แต่เอเย่นของเจ้าตัวยืนยันว่าแข้งฮังการีนไม่กลัวการแข่งขันใด ๆ ทั้งสิ้น แม้ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ ชล็อตจะจัดทัพยังไงในฤดูกาลหน้า แต่การมีตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกเพิ่มขึ้น ก็แน่นอนว่าจะยิ่งเพิ่มการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงเข้าไปอีก เมื่อฤดูกาลที่แล้วโซบอสไลเคยถูกดรอปเพื่อเปิดทางให้เคอร์ติสโจนมาแล้ว และในฤดูกาลใหม่นี้ เขาอาจจะต้องเจอกับเวียสที่พร้อมเบียดขึ้นมาแย่งตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ มาติอาส เอสเตอร์ฮาซีเอเย่นของโซบอสไลให้สัมภาษณ์กับสื่อฮังการี M4 Sport ถึงกระแสวิจารณ์ที่มีออกมาเมื่อเวียสย้ายมาร่วมทีม เจ้าตัวตอบว่า ผมไม่รู้สึกกลัวคำถามนี้ และก็ไม่รู้สึกว่ามันน่าสนใจเท่าไหร่ด้วยซ้ำ โดมินิกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่การแข่งขันคือเรื่องปกติตั้งแต่อายุ 16 แล้ว ผมยังไม่เคยเห็นสโมสรไหนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว ไม่อยากพัฒนาไม่อยากดึงผู้เล่นระดับท็อปเข้ามาเพิ่มเลย ผมมั่นใจว่าทั้งสองคนจะได้ลงเล่นร่วมกันในสนามในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอย่างแน่นอน แน่นอนว่าผมไม่ใช่คนจัดทีม แต่ลิเวอร์พูลมีหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในโลกอยู่บนม้านั่ง เขารู้ข้อมูลทุกอย่างมากกว่าผมแน่นอน ผมเชื่อว่าโดมินิกจะก้าวข้ามขั้นนี้ไปได้ และจะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ กับทีมที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ เอเยนดอมกล่าว แม้มีความเป็นไปได้ว่าโดมินิกอาจจะได้ลงเล่นน้อยลงในเกมใหญ่ๆ บางนัด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวียสจะเข้ามาแทนที่เขาโดยตรงแบบตัวต่อตัว เราน่าจะเห็นระบบของชลอตค่อยๆ เปลี่ยนแปลงในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเสริมทัพอย่างมิลอส เคอร์เคส และเจเรมี่ คริมปอง ที่มีความเร็วและสไตล์การเติมเกมรุก ทำให้ลิเวอร์พูลอาจหันมาใช้ระบบแบ็ก3เมื่อครองบอล และเปลี่ยนจากมิดฟิลด์3คนเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวรับ หรือ double pivot มากขึ้น มีรายงานด้วยว่าชลอตมีแผนจะใช้เวทในตำแหน่งหมายเลข 10 นั่นหมายความว่าเขาจะเล่นสูงกว่าไม่ใช่1ใน 2 มิดฟิลด์แบบ box to box ซึ่งเคยเป็นบทบาทของโซบอสไล ช่วงท้ายฤดูกาลก่อน เราเห็นโซบอสไลถอยลงมาต่ำบ่อยขึ้น เพื่อรับบอลจากแนวลึก แตกต่างจากช่วงต้นฤดูกาลที่เขามักทะลุเข้าพื้นที่สุดท้ายในบทบาทตัวรุกเต็มตัว นี่อาจเป็นแนวทางใหม่ที่เราจะได้เห็นมากขึ้นในซีซั่นหน้า เวียสอาจเล่นจากฝั่งซ้ายหรือในพื้นที่สูงขึ้น ส่วนโซบอสไลกลายเป็นคนเริ่มเกมรุกจากแดนลึก แทนที่จะอยู่ในบทบาทผู้จบสกอร์หรือแอสซิสต์ เมื่อเอเย่นของโซบอสไลถูกถามว่าเห็นอนาคตของนักเตะในทีมลิเวอร์พูลยังไง เขาตอบว่า ผมไม่ได้คิดถึงเส้นทางอาชีพของโดมินิกมาพักใหญ่แล้ว เขามาถึงจุดที่กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักในทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว ตอนนี้สโมสรกำลังพัฒนาแบบจริงจังมากๆ และอยากประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีก การได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์แบบนี้มันยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ พอจอร์จพูดถึงไทเลอร์ มอร์ตัน สโมสรสปอร์ติ้งบรากาจากลีกโปรตุเกสเตรียมเดินหน้าคว้าตัวไทเลอร์ มอร์ตันกองกลางลิเวอร์พูลที่เพิ่งสร้างผลงานโดดเด่นในศึกยูโร U21 กับทีมชาติอังกฤษ และซึ่งกำลังมองหาความมั่นคงในเส้นทางค้าแข้ง ด้วยเป้าหมายในการลงเล่นทีมชุดใหญ่แบบสม่ำเสมอ มอร์ตันถูกเป็นเป้าหมายของกุนซือใหม่ของบราก้าอย่างคาร์ลอส วิเซนส์ อดีตผู้ช่วยของเป๊ป กวาดิโอลาที่เพิ่งเข้ารับงานคุมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยบราก้าสามารถเสนอโอกาสลงเล่นยูโรปาลีกให้เขาได้ หากผ่านรอบคัดเลือกสำเร็จ ไม่ใช่แค่บราก้าเท่านั้นที่ให้ความสนใจ อายักซ์ เวสต์แฮมยูไนเต็ด และคลับบลูส์ต่างก็จับตาดูสถานการณ์ของมอร์ตัน โดยเฉพาะอายักซ์ที่เพิ่งแต่งตั้งจอห์นไฮติงกาอดีตโค้ชลิเวอร์พูลที่เคยร่วมงานกับมอร์ตันในปีก่อนมาเป็นเฮดโค้ชทำให้ดีลนี้มีความเชื่อมโยงโดยตรง สำหรับมอร์ตันฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ใช่ปีที่น่าจดจำนัก เพราะเขาถูกขวางเป็นให้ย้ายไปเลเวอร์คูเซนแบบยืมตัวเมื่อปีก่อน และแทบไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเลย หลังจากเคยไปเก็บประสบการณ์ยืมตัวกับแบล็กเบิร์นและฮัลซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพ เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บหัวไหล่จนต้องผ่าตัดเมื่อเดือนมกราคม และเพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์ทันก่อนศึกยูโร โดยเขาลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งเบอร์ 6 เกมชนะสเปนรอบก่อนรองชนะเลิศ และในรอบชิงชนะเลิศเขาลงมาเป็นตัวสำรองก่อนเปิดบอลสุดสวยให้โจนาธานโรโหม่งประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษ ช่วยให้อังกฤษเฉือนเอาชนะเยอรมนี 3-2 ป้องกันแชมป์ยูโร U21 ได้สำเร็จ ในขณะที่วาตารุเอนโด ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ผ่านพอดแคสต์ Red Machine ที่ซึ่งทำโดยโคดันชะ ตอนที่ผมย้ายมาลิเวอร์พูลสิ่งที่ผมอยากทำให้ได้มากที่สุดคือแชมป์พรีเมียร์ลีก ผมรู้สึกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ผมเล่นฟุตบอล ผมหวังว่านี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการคว้าแชมป์ เพราะว่าตั้งแต่ผมมาผมได้แชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลแรก แล้วก็ตามด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ 2 เพราะฉะนั้นผมก็แค่อยากจะเดินหน้าคว้าแชมป์ต่อไปกับแฟนบอล มันมีความหมายกับผมมากจริงๆ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเรายังไปได้ไกลกว่านี้ เราสามารถประสบความสำเร็จได้อีกมากทั้งกับทีมงาน สตาฟ นักเตะ และที่สำคัญที่สุดคือแฟนบอล ฤดูกาลที่แล้ว เอนโดลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป 20 นัด มีส่วนสำคัญในการช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ 20 ที่เทียบเท่ากับสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข้งทีมชาติญี่ปุ่นที่ย้ายมา
ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ